การนำเสนอระบบบริหารข้อมูลเครื่องจักรกลงานก่อสร้างและบำรุงทาง ผ่าน Application A I LINE Chatbot จัดทำโดย สำนักเครื่องกลและสื่อสาร โดย Machine Robot สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับ องค์ความรู้ด้านเครื่องจักรกล ตำแหน่งของเครื่องจักร อัตราค่าเช่าของเครื่องจักรกล อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของเครื่องจักรกล คู่มือการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องจักร งานพัฒนาด้านเครื่องจักรกล ข้อมูลสารสนเทศเครื่องจักรกล งานพัสดุด้านเครื่องจักรกล และการเงินและบัญชีของเงินทุนหมุนเวียนค่าเครื่องจักรกลของกรมทางหลวง ความสำคัญของการจัดการข้อมูลในองค์กร ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สนับสนุนการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของผู้บริหาร เพิ่มความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ป้องกันการสูญหายของข้อมูล ในปัจจุบัน แอปพลิเคชันที่คนไทยนิยมใช้สำหรับการติดต่อสื่อสารมากที่สุด ได้แก่ ไลน์ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหลักสำหรับการสื่อสารส่วนตัวและธุรกิจในไทย และนิยมในทุกเพศทุกวัย ประโยชน์ของข้อความตอบกลับอัตโนมัติใน เอ ไอ LINE Chatbot สามารถให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดภาระของพนักงาน ตอบกลับได้รวดเร็วและแม่นยำ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการ และสามารถรองรับผู้ใช้บริการหลายคนในเวลาเดียวกัน การพัฒนาระบบ เอ ไอ LINE Chatbot มีองค์ประกอบ สาม ส่วน ได้แก่ หนึ่ง LINE Official Account เป็นบัญชี ไลน์ ที่ออกแบบมาสำหรับธุรกิจ ร้านค้า หรือองค์กรต่างๆ เพื่อใช้ในการสื่อสาร สอง Open เอ ไอ เอ พี ไอ เป็นชุดเครื่องมือและบริการที่พัฒนาโดย Open เอ ไอ ซึ่งช่วยให้นักพัฒนาสามารถเข้าถึงโมเดล เอ ไอ ที่ทันสมัย สาม Meta เป็นแพลตฟอร์มการทำงานอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ใช้เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ เข้าด้วยกันและสร้างกระบวนการทำงานอัตโนมัติ การทำงานของ เอ ไอ LINE Chatbot หนึ่ง ผู้ใช้ ไลน์ เริ่มต้นการสนทนา โดยรับข้อมูลหรือข้อความจากผู้ใช้บริการ สอง Data Storage บันทึกหรือเรียกดูข้อมูลที่เกี่ยวข้อง สาม Open เอ ไอ รับข้อมูลหรือข้อความ เพื่อประมวลผลข้อความ สี่ ไลน์ ส่งผลลัพธ์กลับมายังผู้ใช้บริการ ห้า Router จัดการเส้นทางการสื่อสารหรือการประมวลผลเพิ่มเติม หก Data Storage ส่งข้อมูลหรือผลลัพธ์ เพื่อบันทึกหรืออัปเดตข้อมูล สำหรับท่านที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าถึง Machinery Bot ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลยครับ